โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่าน ที่กำลังรับชมช่อง เลขเด็ด phone sai ของเราอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับของงวดใหม่ งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2566 สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของแม่ทำเนียน lotery 10 เลขเด็ดเลขดังของแม่ทำเนียนงวดนี้นะครับ ก็จะมี 68 25 98 67 59 84 97 05 28 และ 21 นะครับ อยู่ในอันดับที่ 1 ก็คือ 68 อันดับที่ 2 ก็คือ 98 นะครับ ข้างๆกันฝั่งขวามือ ช่องแรก 1 มีนาคม 2566 หวยสัญจร จังหวัดชุมพร 61 ลำดับผู้ว่าคนปัจจุบัน วิสา ภูลสิริรัตน์ 077 รหัสโทร 860 กับ 861 รหัสขึ้นต้นปน225 ปี 24 กุมภา 2311 วันพระราชสมภพร2 สวรรคต 21 กรกฎาคม 2367 พระชนมายุ 56 พรรษา เลขมงคลสมเด็จพระเทพ รัตนราชสุดา 67 68 69 98 02 498 และ 905 นะครับ เลขมงคลทูลกระหม่อมหญิง อุบลรัตน์ 7172 73 9405 494 และ 903 นะครับ เดือนมีนาคมครบรอบวันเกิด นายกประยุทธ์ หรือว่าลุงตู่ 6869 7021 2997 และ 497 นะครับ ตัวเลขที่เกี่ยวกับนายกประยุทธ์นะครับ วันที่ 6 วันมาฆบูชา 15 ค่ำเดือน 3 พระสงฆ์สาวก 1,250 รูป วันที่ 1 มีนาคม 65 ปีที่แล้วออก บน 905 ล่าง 07 ระวังเลขปีที่แล้วจะมาอีก 905 05 07 และ 95 เลขดับ 10 หน่วยบนให้ดับ 5 เลขดับล่างให้ดับ 7 ต่อลงมาข้างล่างนะครับ ช่องแรกก็จะเป็นของอาจารย์กก หรือว่าอาจารย์กก ชุด 3 ตัว 254 653 913 และ 984 ชุด 2 ตัว 13 43 53 83 14 44 54 และ 84 นะครับ ระวังเบิ้ล 33 กับ 44 ต่อมาข้างๆกันดีนะครับ เป็นข้อมูลประทางของเลขลำลาบ ชุด 2 ตัวบนก็จะมี 28 23 25 85 83 และ 88 ชุด 3 ตัวมี 628 กับ 688 ชุด 2 ตัวล่าง มี 70 72 74 04 02 และ 00 นะครับ ต่อมาข้างๆกันนี้นะครับ เป็นข้อมูลประทางของ หมาสีหมอก ชุด 2 ตัวบน มี 43 46 73 และ 76 นะครับ ชุด 2 ตัวล่าง มี 13 19 53 และ 59 นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลเป็นแนวทาง เลขเด็ดที่ทางแม่ทำเนียน lotery ได้รวบรวมมาลงไว้ ทางช่องเราก็นำมาแบ่งปัน ให้ทุกท่านได้รับชมเพื่อนำไปเป็นข้อมูลเป็นแนวทาง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูล แม่ทำเนียน lotery ขอบคุณมากครับ